เมื่อวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้จ่าสิบเอกสามิตร ศรีสองเมือง หัวหน้าสำนักปลัด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายณัฐพงษ์ คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธาน หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนเข้าร่วมณบริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ กิจกรรมจิตอาสา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีส่วนร่วมในการทำคุณประโยชน์ แก่สังคม ชุมชน และประเทศชาติ รวมทั้งสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาพัฒนาแหล่งน้ำ ลำคลอง ถนน และสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนส่วนรวมค่ะ